ค่ะเราก็มาดูกันนะคะว่าการที่จะทำ บริษัท SUCCESSMORE นะคะแล้วเราจะเริ่มต้นอย่างไรนะคะการเริ่มต้นของ SUCCESSMORE นะคะเขาบอกว่า ทำ3ข้อค่ะ ทำแค่3ข้อทำอะไรบ้าง ข้อแรกเลยนะคะตัดสินใจสมัครค่ะ การสมัครกับบริษัท SUCCESSMORE นี่ก็จ่ายแค่300 บาท นะคะคุณก็เตรียมสำเนาบัตรประชาชนสำเนาหน้าบัญชีธนาคารนะคะเพราะว่าเอกสารต่างๆเหล่านี้เราก็จะไป ส่งประกันค่ะคุณจะได้ประกัน อุบัติเหตุนะคะ วงเงินถึง 100,000 บาท จ่าย300ได้ 100,000 นะคะ ส่วนที่2ที่คุณสมัครไป300คุณก็มีสิทธิ์ซื้อสินค้าค่ะ ซื้อสินค้าในราคา พิเศษ นะคะซื้อสินค้าราคาพิเศษเลยนะคะเขาให้มันมี3ราคานะคะมีราคาขายปลีกราคาสมาชิกแล้วก็ราคาพิเศษคุณจ่าย300คุณก็มีสิทธิ์ซื้อสินค้าราคาพิเศษสุดยอดไหมคะ นะคะข้อ2ค่ะทำข้อที่2เลือกค่ะ เลือกขนาดธุรกิจ เขามีให้คุณเลือกนะคะ2ขนาดค่ะ อย่างแรกเลยเขาเรียกว่า Supervisor หรือเราจะเรียกสั้นๆกันว่าซุปนะคะ ซุปหรือ Supervisor นี้นะคะก็จะ ดูเป็นคะแนนนะคะก็อยู่ตรงประมาณ750คะแนน เป็นต้นไปนะคะแต่ไม่ถึง 3,000 750 คะแนนใช้เงินอยู่ประมาณ 3,400 บาท คุณก็เป็นนักธุรกิจของ SUCCESSMORE นะคะมีสิทธิ์ได้รับผลตอบแทนแล้วหรือจะเลือกแบบ ธุรกิจขนาดใหญ่ Executive หรือ X นะคะ Executive นี้จะอยู่คะแนนอยู่ตรงประมาณ 3,000 คะแนนค่ะ ใช้เงินอยู่ประมาณ 12,750 บาท Executive นี้สามารถรับผลตอบแทนและรับทั้งหมดทุกข้อ นะคะแต่ซุปได้บ้างแต่คุณก็เริ่มทำธุรกิจได้แล้ว ทำอย่างที่3ค่ะ เขาบอกว่าข้อ1กับข้อ2เนี่ยนะคะ คุณทำครั้งเดียวจบ ถือว่าคุณเริ่มต้นเรียบร้อยแล้วนะแต่ข้อ3เนี่ยคุณกลับมาทำซ้ำ เดือนละครั้งนั่นคือการรักษายอดค่ะ การรักษายอดเพื่อรักษาสิทธิ์ในการรับผลตอบแทนของเราทุกเดือนค่ะเราใช้คะแนนอยู่แค่250คะแนนนะคะหรือใช้เงินอยู่ประมาณ 1,000 บาทนิดๆซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นการเปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อเท่านั้นเองนะคะไม่ว่าคุณจะ อาบน้ำแปรงฟันสระผมแต่งหน้า ทำทุกอย่างเลยนะคะดูแลซักผ้ารีดผ้า กวาดบ้านล้างจานรวมหมดเลยนะคะอยู่ตรงนี้ล้างรถทุกอย่างเปลี่ยนที่จ่ายเพราะคุณต้องใช้ วัสดุอะไรต่างๆผงซักฟอกโน่นนี่แค่คุณเปลี่ยนมาแล้วมาซื้อที่ SUCCESSMORE เดือนละครั้งเท่านี้เองค่ะข้อ3นี้แค่กลับมาทำทุกเดือนนะคะเท่านั้นนี่คือการเริ่มต้นของ SUCCESSMORE ค่ะ ให้เรามาต่อกันนะคะว่าหลังจากที่เราตัดสินใจแล้วก็ทำไปแล้ว3ข้อจากนั้นเมื่อเราทำครบ3ข้อ เราจะได้รับผลตอบแทนเพิ่มอีก6ช่องทางค่ะนะคะเราจะได้อะไรบ้างมาดูนะคะ ทางที่1ค่ะ กำไรจากการขายปลีกค่ะ นะกำไรจากการขายปลีก เขาบอกว่าได้ถึง 20-30% กันทีเดียวนะคะบางคนบอกว่าฉันไม่ชอบขายฉันไม่อยากขายแต่คุณได้ส่วนลด 30% เอาไหมคะ นะเขาก็ให้ไปแต่ถ้าคนชอบขายนะคะแล้วก็มีสินค้า top hit นะคะจริงๆสินค้าเรา50กว่ารายการนะคะสินค้าตัว top hit ของเราก็คือไฟโตวี่นะคะเป็นตัวดีท็อกลำไส้สุดยอดเลยนะคะจะเอาของดีๆเข้าไปก็ ล้างสารพิษซะก่อนนะคะเอาของเสียออกก่อนไฟโตวี่เนี่ยราคาขายปลีกหรือราคาข้างกล่องนะคะ 1,250 บาทค่ะ แต่เราบอกแล้วว่าเราทำตามนั้นไปแล้ว3ข้อเรามีสิทธิ์ซื้อราคาพิเศษใช่ไหมคะในราคาพิเศษของไฟโตวี่เราซื้อแค่850เอง นะคะเรามีส่วนต่างอยู่ตรงนี้ถึง400บาท ส่วนต่างของเราค่ะเพราะฉะนั้นถ้าคนไม่ชอบขายก็ได้ส่วนลดไปกล่องละ400คุณซื้อ10กล่องก็ 4,000 แต่ถ้าคนชอบขายก็รับกำไรไปกล่องละ400เอาง่ายๆเลยค่ะเราขายแค่วันละกล่องเดือนหนึ่งมี30วันเท่าไหร่คะ 12,000 เข้าไปแล้ว นะบางคนก็บอกว่าเอ๊ะถ้าแบบนี้ถ้าจะขายขายยังไงล่ะขายยากจะตายจะไปขายใครบอกแล้วนะคะทวนคำว่าคอร์สของเราทีมเรามีคอร์สสอนค่ะแบบว่าชื่อคอร์สแรกคือขายแบบไม่ต้องขาย นะคะตัวอนุ้ยก็ได้มาแล้วค่ะคือเราก็ไม่รู้จะขายใครแต่ทุกวันนี้ทุกคนที่ไม่รู้จักเข้ามาซื้อค่ะ นะคะถ้าเกิดว่ากำไรแค่วันละ400ก็ 12,000 อย่างที่บอกนะคะต่อกล่องเท่านั้นเองแต่เรายังมีคอร์สต่ออีกค่ะให้คุณได้กำไรขายปลีกได้มากขึ้นนั่นคือขายอย่างไรให้ได้มากกว่า1เราไม่เคยส่งคนหนึ่งกล่องเดียวค่ะเราต้องส่ง2ส่ง4ส่ง6ส่ง15เขาทำกันยังไงล่ะ ก็ต้องเข้ามาเรียนนะคะเพราะฉะนั้นกำไรจากการขายปลีกข้อ1คุณรับไปเลยค่ะ รายได้ทางที่2ค่ะ เราจะมีรายได้มาอีกกระเป๋าหนึ่ง ชื่อว่า เป็นโบนัสค่ะเป็นโบนัสจากการแนะนำ หรือ first order bonus นะคะจากการแนะนำตรงนี้เขาจะแยกออกมานะคะที่อนุ้ยบอกว่าให้ดอกจันไว้นะระหว่างซุปกับ X เนี่ยค่ะเพราะเขาบอกว่าถ้าคุณเลือกธุรกิจเป็นซุปนะคะในตรงนี้คุณจะได้ค่าแนะนำ 30% จากลูกนะคะหรือเราขออนุญาตใช้คำว่า G1 นะคะง่ายๆแต่ถ้าคุณเป็น Executive หรือเลือกธุรกิจขนาดใหญ่เป็น X คุณจะได้ 30% จาก G1 นะคะหรือลูก บวกกับ 10% ของหลานนะคะหรือ G2 ตรงนี้นะคะนี่คือความแตกต่างและมาดูตัวอย่างสิ สมมุติว่าอันนี้คือคุณ นะคะ คุณ ชวนคนมา ชื่อว่าคุณ A นะคะคุณ A เนี่ยเป็นลูกของคุณคือ G1 นะคะเป็นลูกของคุณ คุณ ชวนคุณ A มาคุณเป็น X คุณตัดสินใจเลือก X คุณชวน A มา A ก็เป็น X เหมือนกัน คุณรับไปเลยค่ะถ้าคุณเป็น X นะคะเขาบอกว่าให้เอาคะแนน 3,000 นะคะเพราะ X ต้องมี 3,000 คะแนนใช่ไหมคะ คูณ 30% ค่ะ คุณรับไปเลย900 บาทค่ะนี่คือโบนัสค่าแนะนำค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเอา X ก่อนนะคะคุณเป็น X ได้ลูกคือ A A เขาก็มีเพื่อนเหมือนกันนะคะเขาก็ไปชวน A1 นะคะอันนี้เป็น G2 หรือหลานนะคะอันนี้ลูกนะ อันนี้หลาน เขาเรียกว่าหลานนะคะในธุรกิจ A1 เนี่ยเป็นหลานหลานชวนหลานมาหลานก็ปิด X ค่ะคุณก็เอา 3,000 คะแนนคูณ 10% ค่ะ รับไปอีก300 บาท นี่คือโบนัสแนะนำชวนกี่คนก็ได้คุณมีลูก10คนเอา900คูณคุณมีหลาน10คนเอา300คูณแต่ถ้าเกิด คุณเป็นซุปนะคะสมมุติว่าคุณเป็นซุป คุณชวนคนมาชื่อว่าคุณ A นะคะ คุณ A เป็นซุปคุณ A ปิดเท่าไหร่คะ750 คะแนนใช่ไหมคะ คุณก็เอา750คูณ 30% ค่ะ เท่ากับ225 บาท แล้วถามว่า A ไปชวน A1 ได้ไหม เขาชวนได้แต่คุณไม่มีสิทธิ์รับในชั้นหลานค่ะ เพราะคุณเป็นแค่ซุป เข้าใจนะคะ แต่นี่คือโบนัสแนะนำสำหรับ คนที่เป็น X และเป็นซุปค่ะ โบนัสแนะนำนี้เป็นโบนัสข้อที่2แล้วค่ะ ค่ะ และเราไม่ต้องกลัวอีกเหมือนกัน ทางทีมเราก็มีคอร์สสอนให้นะคะสำหรับ แล้วเราจะไปชวนใครล่ะ ไปชวนคนโน้นคนนี้เขาก็เบื่อกันแล้วนะคะ เรามีคอร์สสอนชื่อว่าคอร์สแบบชวนแบบไม่ต้องชวน ชอบไหมคะ ชื่อก็เก๋ไก๋สไลเดอร์เลยนะคะ คือไปชวนแต่ไม่ต้องชวนแล้วค่ะ เหมือนไม่ต้องชวน เพราะว่าเขาเนี่ยอยากจะมาเป็นทีมของเราเอง เขาต้องทำยังไง คอร์สนี้จะสอนยังไง แล้วทีมงานคุณจะโตมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะคะ โบนัสแนะนำคุณได้ง่ายๆเลยค่ะ โบนัสข้อต่อไปนะคะ โบนัสข้อ3 ชื่อว่าโบนัสปั้นดาวค่ะ โบนัสปั้นดาวหรือ Star Maker Bonus นะคะ ใน Star Maker Bonus หรือโบนัสปั้นดาวอันนี้นะคะ เขาก็มีกติกาที่ว่า ตัวคุณ นะคะ ปิด X เรียบร้อยนะคะ คุณไปชวนคน คือคุณ A มาคนหนึ่ง แล้วก็คุณ B มาคนหนึ่ง ถ้าคุณชวนคนซ้ายคนขวาคนแบบนี้ เขาถือว่าคุณเป็นดาวเรียบร้อยแล้ว เพราะก่อนที่คุณจะได้โบนัสปั้นดาวนะคะ คุณต้องทำตัวเองให้เป็นดาวซะก่อน นะคะ ตัวคุณเป็น X นะคะ คุณ A ก็เป็น X นะคะ อันนี้โทษที เป็น X นะคะ เหมือนกัน คุณ B ก็เป็น X เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าตัวอย่างนี้เป็น X แสดงว่าคุณเนี่ยเป็น Star X นะคะ ในรูปนี้คุณเป็น Star X จะมี Star X กับ Star Sup นะเขาจะมีสองอันนะคะ Star X กับ Star Sup เลย ถ้าเกิดว่าทั้ง3คนเป็น X หมด ถือว่าเป็น Star X แต่คุณจะได้โบนัสนี้ในเมื่อต่อเมื่อคุณไปสร้างลูกคุณให้เป็นดาว ไปปั้นคนให้เป็นดาวค่ะ ทีนี้พอคุณ A มาอย่างนี้ใช่ไหมคะ คุณก็ไปทำไงล่ะ ให้คุณ A ไปชวน A1 คุณก็ไปช่วยเขา ให้คุณ A มี A2 สองคนนี้เห็นไหมคะ คุณ A เป็น X คุณ A ไปมีซ้ายมีขวา คุณ A เป็นดาว เอาเป็น X ก่อนนะคะ ในเมื่อ A1 เป็น X 2 เป็น X เราจะดูสามเหลี่ยมนี้เห็นไหมคะ เท่านั้น สามเหลี่ยมนี้ 3 คนเป็น X คุณได้ Star X รับไปเลยค่ะบริษัทจ่ายคู่ละ 1,800 บาทค่ะ แต่สมมุติว่า คุณมาสร้าง B สมมุตินะคะ ข้างนี้คุณ B เป็น X เรียบร้อยแล้ว คุณก็มาสร้างให้คุณ B ไปชวน นะคะ ซ้ายขวาเหมือนกัน ก็มี B1 แล้วก็ B2 คุณจะสร้างกี่ดาวปั้นกี่ดาวก็ได้ไม่มีปัญหานะคะ B เป็น X B1 เป็น X B2 เป็นซุปค่ะ เขาบอกให้ดูสามเหลี่ยมนี้เท่านั้นนะคะ จะสร้างใคร ถ้ามีวงใดวงหนึ่งเป็นซุป เขาบอกว่าบริษัทบอกว่าคุณเป็น Star Sup ค่ะ คุณปั้น B ให้เป็น Star Sup บริษัทก็ให้ก่อน 400 บาทค่ะ นะคะ เป็น โบนัสของ Star Sup ก่อน แต่ถ้าเกิดว่าคุณอัปเกรดนะคะ วันหนึ่งก็ให้เวลา 60 วัน อัปเกรด 2 ขึ้นมาเป็น X เมื่อไหร่ ค่าอัปเกรดนะคะ บริษัทจะจ่ายเพิ่มอีก 800 บาท คุณก็จะได้ จากใน Star Sup เนี่ยนะคะ เพิ่มขึ้นมาอีก 800 เป็น 1,200 จากการปั้นดาว คุณจะปั้นกี่ดาวก็ได้ แต่ลูกคุณเป็นดาวได้ครั้งเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็น X ได้คู่ละ 1,800 10 คู่ก็ 18,000 ว่ากันไป นี้เป็น ทาง ผลตอบแทนเข้ากระเป๋าเราอีกทางหนึ่งค่ะ โบนัสปั้นดาวค่ะ โบนัสข้อที่ 4 ค่ะนะคะ โบนัสข้อ 4 เนี่ย เป็นโบนัสที่ได้คะแนนด้วย แล้วก็ได้เงินมากมายนะคะ ชื่อว่า Cycle Bonus ค่ะ หรือโบนัสรอบนั่นเองนะคะ Cycle Bonus เขาจะคิดให้คุณยังไง เขาก็จะมีแยกออกมาก่อนนะคะว่า สมมุติถ้าคุณเป็นซุป เขาจะจ่ายให้คุณ 600 บาท ต่อ 1 cycle แต่ถ้าคุณเป็น X เขาจะจ่ายให้คุณ 720 บาทต่อ 1 cycle เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สมมุติว่านี่คุณ นะคะ คุณสร้างทีมนะคะ ทีมด้านนี้คุณมีคุณ A อยู่ใช่ไหม นะคะ ข้างนี้ คุณสร้างคุณ B อยู่ใช่ไหม นะคะ ในสายนี้ทางนี้ทางคุณ A เนี่ย ของเต็มไปหมดเลย มีลูกมีหลานมีเหลนมีโหลน ไม่รู้ล่ะ มีคะแนนทั้งหมด 60,000 คะแนน ไม่ใช่คุณ A คนเดียวนะคะ เป็นทุกคนในทีมฝั่งนี้เลยได้ 60,000 คะแนน ในขณะที่ฝั่งคุณ B เนี่ย นะคะ เต็มไปหมดลูกหลานเหลนโหลนทั้งหมดเนี่ยค่ะ มีอยู่ 90,000 คะแนน Cycle Bonus นะคะเขาก็จะดูว่า ทีมซ้ายกับทีมขวาคะแนนไหนมีมากมีน้อยกว่ากัน ทางนี้ทางคุณ A เนี่ยนะคะมี 60,000 คุณ B มี 90,000 ข้างไหนน้อยคะข้าง A ถือว่ามีคะแนนน้อยกว่าเราเรียกว่าทีมอ่อนนะคะข้างอ่อนนี่แหละเราก็เรียกว่าทีมอ่อนทางนี้เราก็เรียกว่าทีมแข็งนะคะหรือข้างแข็งเนี่ยนะคะสองอัน เวลาเราจะคิดนะคะเราจะคิดยังไงล่ะการคิดเขาจะคิดให้แบบนี้ค่ะถ้าทีมอ่อนเขาจะคิด 1,500 คะแนน ต่อทีมแข็ง 2,250 คะแนนค่ะ คิดอย่างนี้เสมอ เพราะฉะนั้นลองดูซิ 1,500 หาร 60,000 ได้เท่าไหร่คะ ได้ออกมา40 cycle ค่ะ ได้ออกมา40 cycle ดิฉันบอกแล้วว่าถ้าคุณเป็น X เขาจะคูณเท่าไหร่คะ720ออกมาเป็น 28,800 บาทคุณรับเงินไปเลยสำหรับข้อนี้ Cycle Bonus แต่ถ้าเกิดคุณเป็น sup ล่ะ40 cycle เท่ากันค่ะคุณก็คูณ600ค่ะเท่ากับ 24,000 บาทถูกไหมคะ ในตรงนี้ ทีนี้ข้างนี้คุณจะรู้ได้ไงล่ะคุณก็เอา 2,250 เหมือนกันค่ะไปหาร 90,000 ค่ะ ก็จะออกมาเท่ากับ40 cycle เห็นไหมคะมันต้องพอดีกันเพราะเขาบอกว่า 1,500 ต่อ 2,250 จ่ายตามนี้เลยค่ะแล้วเขาจ่ายคุณสูงสุดนะคะถึง 1,600 cycle คุณรับไปเลยคุณมีสิทธิ์รับเงินข้อนี้ถึง 1,152,000 บาทค่ะ สำหรับ Cycle Bonus ค่ะ ค่ะเรามาถึงโบนัสข้อที่5กันแล้วนะคะข้อ5นี้ เป็นโบนัส ค่าลิขสิทธิ์ผู้นำค่ะ ค่าลิขสิทธิ์นะคะผู้นำ หรือเราเรียกภาษาอังกฤษว่าเป็น matching bonus นั่นเอง ทำไงเราจะได้โบนัสข้อนี้ล่ะเรามาดูกันนะคะว่าสมมุติตัวคุณ นะคะคุณมีลูก นะคุณจะไม่ทิ้งลูกคุณนะคะลูกคุณเป็น A เห็นไหม A เนี่ยมาไม่รู้ทำยังไงคุณทำให้ลูกคุณมีรายได้สมมุติว่า 100,000 บาท เขาบอกว่าค่าลิขสิทธิ์ผู้นำจะให้โบนัสอันนี้จากลูกคุณ 20% ก็เท่ากับ 20,000 บาท เห็นไหมคะคุณสามารถได้ 20% ในชั้นลูกสูงสุดเลยนะแล้วก็มีสิทธิ์รับต่อไปหลาน นะคะหลานก็เป็น A1 ถูกไหม คุณก็ยังทำให้หลานคุณมีรายได้ 100,000 นะคะจาก cycle bonus ของเขา คุณก็คูณ 20% เลยคุณก็รับอีก 20,000 บาท ยังไม่พอ คุณยังทำให้เหลนคุณ เนี่ยมีลูกมีหลานมีเหลนคุณมีรายได้ 100,000 บริษัทจะให้สูงสุดอีก 10% คุณก็รับอีก 10,000 บาท แบบนี้และไม่จำกัดจำนวนคุณมีลูก10คนคูณไปคุณมีหลาน100คนคูณไปคุณมีเหลน 1,000 คนคุณก็คูณไป นะคะอันนี้เป็นโบนัสค่าลิขสิทธิ์ผู้นำนะหรือว่า matching bonus ค่ะ ค่ะแล้วโบนัสนะคะข้อที่6โบนัสข้อ6นะคะก็ชื่อว่าโบนัสรางวัลเกียรติยศ โบนัสรางวัล เกียรติยศนะคะ นะคะดิฉันก็จะไปช้าๆแบบนี้นะคะ หรือภาษาอังกฤษก็คือ one time bonus ได้ครั้งเดียว นะคะนี้ก็เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณ ทำงานที่ SUCCESSMORE จนสามารถขึ้นตำแหน่งผู้บริหารนะคะเขาจะเริ่มตั้งแต่ Diamond ถ้าคุณเป็น Diamond เมื่อไหร่นะคะคุณจะได้รับรางวัลเกียรติยศหรือ one time bonus อันนี้นะคะ 150,000 บาท นะ 150,000 คนต้องเขียนอย่างนี้เนาะ ประมาณนี้นะคะอันนี้ก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยจาก 150,000 เป็น 300,000 600,000 นะคะ รับไปอันนี้ 300,000 นี่ 600,000 จนกระทั่งถึงสูงสุดคือ10 ล้านค่ะ ถ้าคุณเป็น Royal Diamond นะคะคุณก็จะได้รับโบนัส one time bonus ถึง10 ล้านอันนี้ก็เป็น โบนัสรางวัลเกียรติยศสูงสุดของที่พวกเราก็จะได้รับกันนะคะเพราะฉะนั้น6ช่องทางแบบนี้สำหรับ ผลตอบแทนที่คุณแค่เริ่มต้นเข้ามาทำกับเรา ก็ถือว่าเป็นรายได้ที่มีอีกหลายช่องทางหลายๆกระเป๋าทีเดียวนะคะก็หวังว่า ทุกท่านคงจะตัดสินใจที่จะมาเข้าร่วมธุรกิจกับเรานะคะ SUCCESSMORE ค่ะ